สวัสดีครับโนบินะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์เรื่องของสถานีชาร์จไฟฟ้าของรถ Haval เอช หก PHEV คันนี้นะครับ ว่าผมมาไปชาร์จที่ไหนมาแล้วบ้าง ที่ไหนมันใช้ได้บ้าง หรือว่าไม่ได้บ้างนะครับ ติดปัญหาอะไรบ้าง ก่อนเข้าเรื่องนะครับ คือตอนนี้ผมได้เปิดโพสต์เอาไว้ในเพจนะครับสำหรับให้สอบถามคำถามเกี่ยวกับการใช้รถ Haval เอช หก PHEV คันนี้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ที่ description ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ สามารถมาคอมเมนต์ถามคำถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบให้นะครับ เวลาที่เพื่อนๆอยากรู้อะไรครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบไม่กล้าถามก็สามารถมาลองดูในโพสต์นี้ก่อนได้นะครับ โอเค ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ยี่ห้อที่ผมเคยใช้มาทั้งหมดนะครับ จะมีทั้งหมด ห้า ยี่ห้อนะครับ ก็คือ หนึ่ง Evo นะครับ สอง Elexa สาม พี เอ Volta สี่ อี วี Station Plus แล้วก็ ห้า EAanywhere นะครับ ซึ่ง EAanywhere อันเนี้ยผมได้พูดในคลิปก่อนหน้าไปแล้วเนาะว่าที่ไหนชาร์จได้ใช้ไม่ได้บ้าง ดังนั้นนะครับคลิปนี้ก็จะมีแค่ สี่ อัน ผมจะเรียงจากอันที่ผมใช้น้อยที่สุด ก็มาเริ่มจากอันแรกกันเลยนะครับ ยี่ห้อแรกนะครับก็คือยี่ห้อ Evo นะครับ ซึ่งอันเนี้ยที่ผมไปลองใช้อ่ะ มันจะอยู่ที่สาขาเดอะมอลล์บางกะปิ แล้วดันเป็นวันแรกเลยที่ผมอ่ะรับรถ ผมไม่เคยชาร์จที่อื่นมาก่อน ผมก็ต้องโหลดแอป แล้วก็ยืนลงทะเบียนตรงนั้นเลยครับ แล้วก็เสียบสายไว้นะครับ แล้วก็คือหาวิธีเติมเงินไม่เจอ ผมก็เลยต้องโทรไปหา call center นะครับ หาวิธีเติมเงิน สรุปเติมเงินเข้าไปได้ สามร้อย บาท แล้วก็ กดเริ่มชาร์จนะครับ กดไม่ได้สักที ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ วันนั้นเวลามันน้อย ยังไม่ทันได้ชาร์จไฟเลยอะครับ ผมก็ต้องไปแล้ว แล้วก็จากวันนั้นนะครับ จนถึงวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปชาร์จยี่ห้อ Evo อีกเลย ก็เลยยังไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ แต่ส่วนเงินที่อยู่ในนั้นก็อาจจะเอาไว้ก่อน เผื่อได้ไปอีกรอบนึง ก็คือจะไปลองชาร์จอีกรอบนึง ไม่ต้องเติมเงินแล้ว ส่วนตัวครับผมว่าแอปนี้ก็แอบใช้ยากนิดนึง มันงงๆอะครับ อาจจะเป็นเพราะวันแรกด้วยแหละ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยใช้แอปนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่ามันแบบใช้ยากง่ายยังไงนะครับ มายี่ห้อที่สองกันนะครับ ก็คือยี่ห้อ Elexa ผมได้ไปชาร์จนะครับที่ Future Park รังสิตเขาจะมีสองโซนนะครับ ก็คือโซน Indoor กับ Outdoor ผมมาไปทำงานที่ Future Park แต่เช้าเลย ผมก็เลยเข้าไปจอดที่โซน Indoor นะครับ แล้วก็ชาร์จยาวเลยครับทั้งวันเลย ในโซน Indoor นะครับ มันจะอยู่โซนฝั่งเซ็นทรัลนะครับ โซนฝั่งเซ็นทรัลตรงนี้มันไม่ต้องรับบัตรจอดรถนะครับ ก็คือไม่ต้องเสียค่าจอดรถนั่นเอง มันจะอยู่ที่ชั้น G นะครับ ก็เข้าไปในโซนเซ็นทรัลอย่างเงี้ยมันจะมีป้ายบอกทางเลยครับ แล้วก็ขับตามทางไปได้เลย หาไม่ยาก ที่จอดตรงนี้มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับที่เข้าห้างด้วย ที่ Elexa ครับ ตรงนี้มันจะเป็นการชาร์จแบบ เอ ซี นะครับ ก็คือมันจะชาร์จช้า ผมไม่ชาร์จทั้งวันเลยอะครับ เริ่มจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในจอรถนะครับ บอกว่าอีกประมาณ สามชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีจะเต็ม แต่วันนั้นนะครับชาร์จไปเกือบ ห้า ชั่วโมงก็ยังไม่เต็ม แล้วก็เจอปัญหาก็คือดึงสายชาร์จออกไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร คือแบบพยายามดึงแล้วดึงอีก แล้วก็เลยต้องโทรไปหา call center ของ Elexa ครับ ให้เขาช่วยตัดไฟรีเซ็ตเครื่องให้นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มอะครับ เขาก็บอกว่า ต้องปลดล็อกรถ แล้วก็เปิดประตูอันนึงด้วย ถึงจะดึงออก แล้ววันนั้นนะครับพอดีแฟนผมอะครับเปิดประตูลงจากรถเหมือนกัน แล้วก็มาถามว่าทำไมดึงไม่ออกสักที แล้วตอนนั้นก็ดึงออกพอดี ไม่รู้ว่ามันเป็นที่เครื่อง Elexa หรือเป็นที่รถเราเนี่ยแหละครับ ไม่แน่ใจว่าความชัวร์ของการที่แบบจะดึงออกได้อะมันต้องทำยังไงนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมมีข้อมูลอัปเดตยังไงเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนะครับ ยี่ห้อที่สามนะครับจะเป็นยี่ห้อ พี อี เอ Volta นะครับ ผมครับได้ไปชาร์จที่ พี อี เอ Volta นะครับพัทยาใต้ ใช้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทจุดหนึ่งแปดสตางค์ อันนี้ครับมันต้องเติมเงินก่อนนะครับถึงจะชาร์จได้ พี อี เอ Volta เนี่ยมันจะมี สาม หัวให้เราเลือกนะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งชาร์จแบบ เอ ซี แล้วก็แบบ ดี ซี เลยนะครับ เราก็เลือกหัวเอาได้ แต่ว่าวันที่ผมไปชาร์จที่ชลบุรีนะครับ ก็จะเป็นการชาร์จแบบชาร์จเร็วนะครับ ดี ซี แต่ว่ากำลังไฟครับมันจะได้อยู่ที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ แต่ว่ารถเราอะครับมันรองรับได้ หกสิบ กิโลวัตต์นะครับ แปลว่ามันก็ชาร์จเร็ว แต่ว่าไม่ได้แบบเร็วเต็ม max ที่รถเรารับได้นะครับ แต่ก็ถือว่า เร็วกว่าตัว เอ ซี นะครับ อันนี้ก็จะมีปัญหานิดนึงก็คือแอปมันโหลดช้านะครับ คือเปิดขึ้นมาแล้วกดนิดกดหน่อยคือค้างโหลดโหลดไม่ขึ้น แล้วก็ พี อี เอ Volta เนี่ยผมไปใช้ที่หนึ่งอะครับ ไปที่ปั๊มน้ำมันน่าจะแถวชลบุรี แล้วผมไปสแกนหน้าตู้อะครับ มันเหมือนกับสแกนแล้วมันเข้าไม่ได้ครับ ไม่รู้เป็นอะไร อันนี้ผมไม่ค่อยชัวร์นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งไปลองชาร์จแค่สองที่เอง ยี่ห้อที่สี่นะครับจะเป็นยี่ห้อ อี วี Station Plus นะครับ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในห้าง ที่ผมเคยใช้นะครับจะมีสองที่ ก็คือที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด พัทยา แล้วก็ที่ Fashion Island นะครับ ตึก A อันนี้ครับจะเป็นการชาร์จแบบชาร์จช้านะครับ เอ ซี เลย ยี่ห้อนี้ครับ ตอนแรกผมไม่รู้ว่าถ้าไม่จองครับมันจะชาร์จได้ ยี่สิบ นาที แต่ว่าถ้าจองครับมันจะชาร์จได้ ห้าสิบ นาทีเลย แล้วผมอ่ะไม่รู้ผมไป walk in ผมก็เลยชาร์จได้ทีละ ยี่สิบ นาที พอมีรอบหลังครับที่ผมพยายามจะจองชาร์จก่อนไปครับ แล้วมันก็กดจองหลายทีมันจองไม่ได้ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ในสองที่นี้ครับ ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด พัทยาครับ คือเขาไม่ได้เก็บตังค่าชาร์จเลย พอถึง ยี่สิบ นาทีผมก็ต้องเดินไปเสียบใหม่ กดชาร์จใหม่ เริ่มชาร์จใหม่ อย่างเงี้ย มันก็เลยมีศูนย์บาทหลายอันอย่างเงี้ยครับ วันเดียวกัน ส่วนแฟชั่นไอแลนด์ A ครับ ก็เก็บตังค์ตามปกติเลยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไปชาร์จนอกบ้านนะครับ แล้วก็จะได้รู้ว่ารถคันนี้ชาร์จได้ไม่ได้ที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเคยชาร์จที่ที่ผมเคยไปชาร์จแล้วชาร์จไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลกับเพื่อนๆนะครับ ว่าสรุปอะเราชาร์จได้เหมือนกันไม่เหมือนกันยังไงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย